สวัสดีค่ะ วันนี้บ้านขนมนะคะจะชวนมาทำนี่เลยนะคะ ชิฟฟ่อนนะคะจะเป็นเนื้อเป็นรสช็อกโกแลตนะคะ สูตรนี้นะคะนุ่มนะคะรับรองนะคะ แล้วก็ ทำเป็นตัวเค้กช็อกโกแลตที่เราจะไปราดหน้านิ่มได้ด้วยนะคะ แล้วก็สูตรทำขายนะคะ ไม่ว่าจะกินเล่นนะคะ หรือว่า นำไปทำเค้กช็อกโกแลตต่างๆนะคะ สูตรนี้รับรองเลยนะคะ อร่อยมากๆนะคะ แล้วก็ตัวเค้กนุ่มฟูนะคะ หวานกำลังพอดีนะคะ เดี๋ยวเราไปดูวิธีทำกันเลยค่ะ ขั้นตอนแรกนะคะ เดี๋ยวเราจะใส่ตัวไข่แดงลงไปนะคะ วันนี้จะใช้ทั้งหมด 4 ฟองนะคะ ใส่ลงไปเลย แล้วก็จะตามด้วยน้ำตาลทรายนะคะ ใส่ลงไปเลยนะคะ หลังจากที่เราใส่น้ำตาลลงไปนะคะ เราก็คนส่วนผสมให้เข้ากันดีนะคะ ให้ตัว ไข่นะคะ จางลงนะคะ สีจางลงนะคะ แล้วก็ตัวน้ำตาลทรายละลายดีนะคะ นี่นะคะ ตอนนี้ตัวไข่ก็สีจางลงเล็กน้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเรานะคะจะใส่นะคะตัว น้ำมันลงไปนะคะ วันนี้จะใช้น้ำมันคาโนล่านะคะ ถ้าเกิดทางบ้านไม่มี สามารถใช้น้ำมันชนิดต่างๆได้นะคะ ยกเว้นน้ำมันปาล์มนะคะ แล้วเราก็จะตามด้วยนมสดจืดนะคะ พอหลังจากนั้นเราก็คนส่วนผสมให้เข้ากันดีเลยนะคะ พอเราคนส่วนผสมเข้ากันดีแล้วนะคะ เราก็จะใส่เกลือป่นลงไปนะคะ แล้วก็คนให้เข้ากันอีกหนึ่งรอบนะคะ พอเราคนส่วนผสมเข้ากันดีนะคะ เดี๋ยวเราจะมาร่อนแป้งกันเลยนะคะ วันนี้จะใช้แป้งเค้กนะคะ ใส่ลงไปเลยนะคะ จะตามด้วยผงฟูนะคะ แล้วก็เบกกิ้งโซดานะคะ แล้วก็ผงโกโก้นะคะ จากนั้นเราก็ร่อนเลยนะคะ ร่อนลงไปเลยนะคะ พอเราร่อนลงไปนะคะ เราก็คนส่วนผสมให้เข้ากันดีเลยนะคะ ให้หมดเม็ดแป้งนะคะ นี่นะคะ เราก็คนส่วนผสมจนหมดเม็ดแป้งนะคะ จนเข้ากันดีแบบนี้แล้วนะคะ เดี๋ยวเราพักไว้ เดี๋ยวเราไปทำขั้นตอนต่อไปกันเลยค่ะ ขั้นตอนต่อมานะคะ เดี๋ยวเราจะมาตีตัวเมอแรงกันนะคะ วันนี้จะใช้ไข่ขาวนะคะ ทั้งหมด 4 ฟองนะคะ ใส่ลงไปเลย พอเราใส่นะคะ เราก็จะตีเขาให้เป็นฟองหยาบนะคะ พอฟองเริ่มหยาบแบบนี้นะคะ เราก็จะใส่ครีมออฟทาร์ท่านะคะ ลงไปนะคะ หลังจากนั้นเราก็จะตีเขาให้เป็นฟองละเอียดนะคะ พอฟองเริ่มละเอียดแบบนี้นะคะ เราจะทยอยใส่น้ำตาลลงไปนะคะ แบ่งใส่3รอบนะคะ นี่นะคะ เราก็จะตีให้เป็นยอดแบบนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะนำเขานะคะ ไปผสมกับตัวไข่แดงกันนะคะ ในระหว่างนี้นะคะ เราไปวอร์มเตาอบเลยนะคะ เปิดเตาด้วยอุณหภูมิ 170 องศานะคะ เปิดไฟบนล่างนะคะ จะเปิดพัดลมหรือไม่เปิดพัดลมก็ได้นะคะ วันนี้บ้านขนมจะไม่เปิดพัดลมนะคะ เดี๋ยวเรานำเขาไปผสมกันเลยค่ะ ก่อนที่เราจะผสมนะคะ เราก็คนส่วนผสมของตัวไข่แดงก่อนนะคะ บางทีเขารออยู่นะคะ หน้าเขาจะแห้งนะคะ เดี๋ยวเราจะแบ่งนะคะ แบ่งใส่3รอบนะคะ คนส่วนผสมเหมือนเดิมนะคะ คนอยากเบามือนะคะ เบามือแล้วก็คนให้เข้ากันดีนะคะ ตัวเค้กของเรานะคะ จะไม่เป็นไตนะคะ ใส่ส่วนที่2ลงไปนะคะ เราจะใส่ส่วนที่3ลงไปเลยนะคะ นี่นะคะ ตอนนี้ส่วนผสมก็เริ่มเข้ากันดีแล้วนะคะ สังเกตนะคะให้ดีนะคะ ให้เข้ากันดีนะคะ นี่นะคะ ก็จะได้ประมาณนี้เลย เดี๋ยวเรานำเขาไปตักหยอดลงพิมพ์กันเลยค่ะ พิมพ์นะคะ ขนาดพิมพ์วันนี้ที่ใช้จะเป็นขนาด 8x8 นะคะ สูง 2 นิ้วนะคะ รองด้วยกระดาษไขนะคะ เดี๋ยวเราเทเลยนะคะ เดี๋ยวเรานะคะจะมาไล่ฟองอากาศนะคะ เราจะใช้ตะเกียบหรือไม้จิ้มฟันก็ได้นะคะ แล้วก็เคาะพิมพ์สัก2รอบนะคะ เดี๋ยวเราจะนำเขาไปเข้าอบเลยนะคะ ระยะเวลาในการอบประมาณ 40-50 นาทีนะคะ เดี๋ยวเรากลับมาดูกันค่ะ ตอนนี้นะคะ ตัวเค้กของเราก็อบออกมาเสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวเราเคาะพิมพ์นะคะ สัก2รอบนะคะ เขากำลังยังร้อนๆอยู่เลยนะคะ เดี๋ยวเรานะคะนำเขาไว้ พักไว้ให้พออุ่นก่อนนะคะ เดี๋ยวเรากลับมาดูกันค่ะ ตอนนี้นะคะ ตัวเค้กของเราก็พออุ่นแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะเอามีดนะคะ แซะขอบข้างนะคะ เดี๋ยวเราจะมาคว่ำหน้ากันนะคะ วันนี้จะใช้กระดาษรองอบแบบนี้นะคะ ในการ วางนะคะ เพื่อป้องกันไม่ให้หน้าเขาเป็นรอยนะคะ แบบนี้นะคะ หรือเราจะใช้ตัวผ้าขาวบางก็ได้นะคะ ในการรองหน้าขนมนะคะ จากนั้นก็คว่ำนะคะ พอเราคว่ำนะคะ เราก็จะยกพิมพ์นะคะ ขึ้นเลยนะคะ แล้วเราก็ลอกกระดาษไขนะคะออกนะคะ ตัวเค้กนุ่มมากๆเลยนะคะ แล้วเราก็จะใช้ตัวตะแกรงนะคะ กลับด้านเขาอีกรอบนะคะ นี่นะคะ เราก็จะได้ตัวเนื้อเค้กแบบนี้นะคะ สูงๆนะคะ นิ่มๆนะคะ สูตรนี้รับรองเลยนะคะ อร่อยมากๆนะคะ จะเป็นตัวเป็นเนื้อชิฟฟ่อนนะคะ นุ่มๆนะคะ เดี๋ยวเรามาตัดดูตัวเนื้อเค้กกันเลยนะคะ ขนาดที่เราตัดเราจะตัดขนาดเท่าใดก็ได้นะคะ แล้วแต่ ทางบ้านเลยนะคะ เนื้อนุ่มมากๆเลยนะคะ นี่นะคะ เราก็จะได้ตัวชิฟฟ่อนนะคะ เนื้อนุ่มๆนะคะ นุ่มมากๆนะคะ แบบนี้เลย แบบนี้เลยนะคะ นุ่มๆนะคะ ละลายในปากเลยนะคะ เนื้อชิฟฟ่อนนะคะ แบบนี้เลย สูตรนี้นะคะทำไม่ยากเลยนะคะทำขายได้เลยนะคะ นำไปต่อยอดเป็นเค้กช็อกโกแลตได้ด้วยนะคะ แบบนี้นะคะ ถ้าชอบคลิปนี้นะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ เวลามีคลิปใหม่ๆแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดนะคะ บ๊ายบายค่ะ